ตอนที่ 3111 เกิดเรื่องแล้วมู่หลิงได้ยินอย่างนั้นก็ขาอ่อนแทบจะทรุด นางเป็นแค่บรรพจารย์ของเขาเสียที่ไหน นางเป็นคนที่แม้แต่ท่านอาจารย์หรือบรรพจารย์ของตระกูลมู่ยังต้องเคารพนบนอบ แต่ตอนที่อยู่ในสำนักเซียนครั้งนั้น นางกลับเรียกเขาว่าศิษย์พี่ นึกมาถึงตรงนี้เขาก็หน้าซีดเผือดก่อนจะงอขาคุกเข่าลงไป แต่ทว่าหัวเข่ายังไม่ทันถึงพื้นก็ถูกคนดึงคอเสื้อให้ลุกขึ้น เจ้าทำอะไร เฟิ่งจิ่วมองเขาอย่างไม่สบอารมณ์ ข้าเข้ามาที่นี่นอกจากศิษย์สองคนของข้าก็ไม่มีใครรู้ตัวตนของข้าอีก เจ้าอย่าทำให้ความลับแตกและนำปัญหาที่ไม่จำเป็นมาให้ข้ามู่หลิงข่มความสะท้านสะเทือนข้างในเขาประหม่าจนไม่รู้จะเอามือไปไว้ตรงไหน เขาสูดหายใจลึกๆมองเฟิ่งจิ่วที่ยืนอยู่ด้านหนึ่งก่อนจะรีบพูดว่า ท่านปรมาจารย์วางใจข้าข้าไม่บอกใคร เรียกเขาว่ามู่จิ่วก็ดีแล้ว ไปกันเถอะสำรวจภูมิประเทศแถวๆนี้สักหน่อยก็พอแล้ว เป้าหมายในการสำรวจพื้นที่เพียงเพราะยามมีอันตรายจะได้รู้ว่า ควรหลบหนีไปทิศทางใดขอรับ มู่หลิงรับคำอย่างนอบน้อมไม่กล้าล่วงเกินทั้งวาจาและการกระทำก่อนหน้านี้แม้จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนยากแท้อย่างถึง แต่กลับไม่รู้ว่าอีกฝ่ายก็คือนางยิ่งไม่รู้ว่า นางเป็นอาจารย์ของอาจารย์พวกเขา เป็นบรรพจารย์ของตระกูลมู่ ตอนนี้รู้แล้วย่อมไม่อาจวางตัวเช่นเดิมได้อีก ทันใดนั้นเขาเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ เขาหยุดเดินและถามว่า ท่านปรมาจารย์อย่างนั้นผู้หญิงคนนั้นที่ท่านบอกก็ไม่ใช่มนุษย์จริงๆหรือเฟิงจิวชำเลืองมองเขาหรือเจ้าคิดว่าข้าพูดเล่นกันเล่ามู่หลิงสีหน้านิ่งค้างไปหากเป็นเช่นนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เก็บเอาไว้ไม่ได้แล้ว พวกเราต้องกลับไปไล่นางเพื่อกำจัดต้นตอของปัญหา เฟิงจิวสาวเท้าเดินพลางเอ่ยน้ำเสียงเฉยๆข้าบอกพวกเจ้าไปแต่แรกแล้ว แต่พวกเจ้าไม่ฟังเองเกิดอะไรขึ้นเป็นเรื่องของพวกเจ้าแล้วล่ะ พวกเขาย้อนกลับไปยังที่พักขณะนั้นท้องฟ้าก็ค่อยๆมืดลง ครั้นกลับไปถึงที่พักเฟิงจิวกวาดสายตาสำรวจ พูดว่าผู้หญิงคนนั้นกับลูกศิษย์แซ่เฉินคนหนึ่งไม่ได้อยู่ที่นี่ นางขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนถามว่าผู้หญิงคนนั้นไปไหน นางไปเก็บกิ่งไม้กับศิษย์น้องเฉินแถวๆนี้เผยจิวเซียนตอบก่อนหันไปมองรอบๆแปลกไปก็นานแล้ว เหตุใดยังไม่กลับมาอีกแย่แล้วมู่หลิงอุทานเร็ว รีบตามหาเขาทุกคนเห็นสีหน้าของเขาจริงจัง จึงไม่ถามอะไรพากันแยกย้ายตามหารอบๆทันที ศิษย์พี่เฉินศิษย์พี่เฉินศิษย์แซ่เฉินอีกสองคนเดินอุ้มกองฟืนกลับมา พอเห็นพวกเขากำลังตามหาคนจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นศิษย์พี่ของพวกเจ้าเรามู่หลิงถามเห็นเขาหรือไม่ เขาเพิ่งไปทางนั้นกับแม่นางคนนั้นพวกข้าไม่ได้สนใจนักศิษย์สองคนนั้นตอบเห็นสีหน้าพวกเขาตึงเครียดจึงรู้สึกสงสัย เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรือเหตุใด แต่ละคนจึงทำหน้าเช่นนี้ เขาอาจมีอันตรายได้ต้องรีบตามหาเขาให้เร็วที่สุดมู่หลิงว่าก่อนจะนำคนไปตามหาอย่างทิศทางที่ศิษย์สองคนนั้นชี้ ขณะเดียวกันณถ้ำภูเขาที่พวกเขาพบก่อนหน้านั้นศิษย์แซ่เฉินที่ทุกคนตามหากำลังกอดกายกันกับหญิงสาวนางนั้นอยู่ เสื้อผ้าของฝ่ายหญิงหลุดลุ่ยลงมาครึ่งหนึ่งเผยเห็นหัวไหล่กลมมนขาวเนียน ศิษย์แซ่เฉินกอดเอวบางของหญิงสาวด้วยมือข้างหนึ่ง ในขณะที่มืออีกข้างรั้งแผ่นหลังนางเข้ามาแนบชิดและมุดใบหน้าลงไป อ้อมอกอันนิ่มนวลศิษย์พี่เฉินท่านช้าหน่อย หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานมือข้างหนึ่งค่อยๆโอบไปที่ด้านหลังของศิษย์แซ่เฉิน ตอนที่ 3112 ปีศาจต้นไม้พันปี นิ้วมือเรียวยาวและขาวเนียนค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นแห้งเหี่ยว ตรงปลายของนิ้วมือมีกรงเล็บอันแหลมคมงอกออกมา มือของนางค่อยๆลูบไล้ลงเบื้องล่าง ก่อนจะหยุดอยู่ที่แผ่นหลังในตำแหน่งที่ตรงหัวใจศิษย์พี่เฉินนางขานเรียกด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานก่อนที่แววตาหยาดเยิ้มจะเปลี่ยนไปในพริบตา กลายเป็นแววตาตื่นตะลึงกระหายเลือดพริบตาต่อมากรงเล็บแหลมๆพุ่งแทงเข้าไปในร่างของศิษย์แซ่เฉินทว่าในตอนนั้นเองศิษย์แซ่เฉินที่อิงแอบอยู่ตรงหน้าอกของหญิงสาวกลับถูกอะไรบางอย่างกระแทกเข้าที่ข้อพับขาด้านหลัง ส่งผลให้เขาทรุดตัวลงไปคุกเข่าอยู่บนพื้นศิษย์น้องเฉินศิษย์พี่ศิษย์แซ่เฉินทรุดตัวลงไปทำให้กรงเล็บของผู้หญิงคนนั้นโจมตีใส่อากาศ นางเครียดครึ่งหมายจะคว้าร่างของชายที่คุกเข่าอยู่บนพื้นขึ้นมา แต่กลับมีไอสังหารสายหนึ่งพวยพุ่งเข้ามาเผยจือเซียนถือกระบี่พุ่งเข้ามาโจมตีหญิงนางนั้นซึ่งหน้าทำให้นางจำต้องล่าถอยขณะเดียวกันนั้น ก็เปิดโอกาสให้ศิษย์แซ่เฉินที่กำลังตกตะลึงได้สติกลับมาศิษย์พี่ ศิษย์แซ่เฉินที่เหลือรีบเข้ามาประคองเขาถอยออกมาศิษย์พี่ท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่เฟิงจิวอยากยมมุมปาก ชำเลืองมองเขาเล็กน้อยก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่สะทกสะท้านลุ่มหลงอยู่ในความนุ่มนวลอ่อนหวานถึงเพียงนั้น จะเป็นอะไรได้อย่างไรศิษย์แซ่เฉินคนนั้นได้ยินก็ก้มหน้าลงด้วยความละอายข้าไม่เป็นไร เขาเพียงตกใจและนึกไม่ถึงว่าราวกับจะกลายเป็นอย่างนี้เห็นได้ชัดว่านางเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งแท้ๆทว่าครั้นเงยหน้ามองไปเขากลับต้องตะลึงค้างหญิงสาวที่เมื่อคู่ยังเป็นหญิงงามตึงใจเวลานี้กลับกลายเป็นปีศาจไปเสียแล้ว ใบหน้าของนางเปลี่ยนไปแววตาชั่วร้ายฉายชัด ร่างกายดูต้นไม้แก่ๆต้นหนึ่งโดยเฉพาะ มือและเท้าคู่นั้นที่ค่อยๆกลายเป็นมันรากไม้ นางเป็นปีศาจต้นไม้พันปี เฟิงจิวลีตานางยืดอกพิงต้นไม้อยู่ด้านหนึ่งไม่นึกว่า พอเขตต้องห้ามทลายลงแม้แต่ปีศาจก็กลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนำซ้ำตัวแรกที่เจอยังเป็นถึงปีศาจต้นไม้ที่มีอายุถึงพันปี หากเมื่อครู่ไม่ได้มองผิดไปปีศาจต้นไม้ต้นนี้คิดจะสูบเลือดเนื้อของมนุษย์เพื่อเพิ่มอายุขัยกระมังข้าช่วยเจ้าเองมู่หลิงเห็นเผยจือเซียนรับมือกับปีศาจต้นไม้คนเดียวค่อนข้างลำบากจึงรีบพุ่งตัวเข้าไปร่วมวงต่อสู้ เพียงแต่ภายในถ้ำมีพื้นที่ไม่กว้าง การต่อสู้จะดำเนินไปอย่างยากลำบากโดยเฉพาะกับปีศาจต้นไม้ต้นนั้น พื้นที่ในถ้ำอันคับแคบยิ่งไม่เป็นผลดีกับมัน ด้วยเหตุนี้หลังจากที่กิ่งไม้พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินและรัดขาของพวกเขาสองคน ปีศาจต้นไม้ตวัดสายตามองไปข้างนอกแวบหนึ่ง ก่อนจะวิ่งออกจากถ้ำไปแต่กลับนึกไม่ถึงว่าจะถูกพวกกัวจือจีล้อมไว้ทันที เผยจือเซียนกับมู่หลิงตามออกมาทันทีหลังจากฟันกิ่งไม้ที่พันขาอยู่จนขาด แต่ในตอนนี้เองต้นไม้ที่อยู่รอบๆพันขยับเขยื้อนขึ้นมาก่อนจะเริ่มโจมตีพวกเขา กิ่งไม้ที่พุ่งเข้ามาคดเคี้ยวราวกับเถาวัลย์แต่ก็คมกริบเสมือนมีด พวกมันกวัดแกว่งไปทั่วพร้อมกับเคลื่อนไหวลำต้นไปด้วยทำให้พวกเขาตั้งตัวไม่ทันเฟิ่งจิวยืนดูเฉยๆโดยไม่ทำอะไร ขณะที่ต้นไม้ที่นางยืนพิงอยู่เริ่มแกว่งกิ่งไม้โจมตีเข้ามา นางปลดปล่อยแรงกดดันในร่างออกไปส่งผลให้กิ่งไม้เหล่านั้นหดตัวกลับไปไม่กล้าทำอะไรนางอีกนางเหลือบมองต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างตัวพลางคิดในใจว่าเขตต้องห้ามในดินแดนลับแห่งนี้ทลายลงแล้วสำหรับนางนับว่าสะดวกสบายที่สุดแล้วพลังและแรงกดดันที่เคยถูกกดไว้สามารถปลดปล่อยออกมาได้ทั้งหมดพออย่างนี้นางจึงแทบไม่ต้องทำอะไรเลยแม้แต่สัตว์เทวะที่แข็งแกร่งมากก็คงทำอะไรนางไม่ได้อยู่ดี